ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องศิษย์กรท่านใดพอมีหลักทรัพย์ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาดูวิธีการใช้เชื้อ BT กันบ้างนะครับ ก็ BT เนี่ยผมเคยทำรายละเอียดไว้แล้วนะครับว่า กำจัดพวกหนอนอะไรได้บ้าง แต่วันนี้เนี่ยเรามาลงลึกเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยบ้างที่ผมอาจจะตก ประเด็น บางอย่างนะครับซึ่งจะมาเพิ่มเติมให้ในวันนี้พอได้ไปเจอข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่ง น่าสนเหมือนกันนะครับที่จะมาเล่าให้พี่น้องเกษตรกรฟังในวันนี้ก็ด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่จะเล่าในวันนี้ของศูนย์บริหารศัตรูพืชจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร ก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอนี่แหละครับที่พี่น้องเกษตรกรรู้จักดีซึ่งสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเรามาดูความสำคัญของเชื้อ BT กันบ้างเชื้อ BT เนี่ยเป็นเชื้อแบคทีเรียและมีความสำคัญยังไงกับด้านการเกษตรของเรานะครับความสำคัญของเชื้อ BT เนี่ยพี่น้องเกษตรกร เคยดูคลิปผมเรื่องเชื้อ BT นะครับผมจะทำไว้ซึ่งยาวพอสมควรแหละคลิปนั้นนะครับ มารีวิวกันอีกรอบหนึ่ง เชื้อ BT เนี่ย เป็นเชื้อจุลินทรีย์ชนิดหนึ่ง ซึ่งตัวมันเองเนี่ยมีฤทธิ์ในการทำลาย เขาเรียกว่าหนอนศัตรูพืช โดยเฉพาะพวกหนอนผีเสื้อนะครับ ซึ่งหนอนพวกนี้เนี่ยทำลาย พืชหลายชนิดนะครับซึ่งพืชเศรษฐกิจพวกอะไรพวกหนอนกระหล่ำหนอนอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมาย นะครับ ซึ่ง BT เนี่ยเมื่อหนอนมันกินเข้าไปหนอนกินเชื้อ BT BT จะสร้างสารพิษผลึกโปรตีนขึ้นมา จะทำให้ระบบย่อยอาหารของ หนอนพวกนี้มันล้มเหลวแล้วก็กระเพาะบวมเต่งแล้วมันก็แตกแล้วมันก็ตาย นะครับส่งผลให้พวกนี้มันจะหยุดกินอาหารชักกระตุกเป็นอัมพาตแล้วก็ตายในที่สุด ถ้ามันได้รับเชื้อ BT เนี่ยมันจะตายภายใน 1-2 วัน นะครับบางทีก็3 วันก็มี ขึ้นอยู่กับว่าได้รับน้อยได้รับมากแต่โดยส่วนใหญ่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 1-2 วันถ้าฉีดอัตราที่เขากำหนดนะครับ เพราะฉะนั้น BT มันใช้ควบคุมพวกหนอนผีเสื้อได้นะครับ แล้วก็พวก หนอนศัตรูพืช หลายชนิดที่มันดื้อยาเคมี ใช้ BT กำจัดก็ได้เช่นเดียวกันเพราะ BT เนี่ยไม่ดื้อนะครับแมลงมันคือมันไม่ใช่สารเคมีที่จะไปทำดื้อได้นะครับมันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมันเป็นจุลินทรีย์นะครับ คือแมลงปรับตัวยังไงมันก็ ปรับตัวได้เหมือนกันนะครับแต่โดยส่วนใหญ่คือ 100% คือไม่ดื้อ นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย BT เนี่ยมันก็ไม่เป็นพิษต่อมนุษย์ต่อสัตว์ แล้วก็ไม่มีพิษตกค้างต่อสิ่งแวดล้อมคือฉีดพ่นวันนี้ก็เก็บวันนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นความสำคัญของเชื้อ BT Bacillus thuringiensis เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ใช้ในการควบคุมแมลงศัตรูพืชโดยเฉพาะพวกหนอนผีเสื้อนะครับเรามาดูวิธีการใช้งานเชื้อ BT กันบ้าง BT เนี่ยใช้งานยังไงวิธีการใช้งานเชื้อ BT นะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรจะเห็นว่า BT ในท้องตลาดปัจจุบันนี้ใน Lazada Shopee JD Central อะไรพวกนี้ขายเว็บไซต์ตัวเองก็ มีหลายชนิดเช่นรูปผงรูปน้ำก็จะมี2รูปหลายบริษัทก็จริงแต่มีอยู่2รูป1แบบผง2แบบน้ำนะครับต้องย้ำนะครับ2ตัวนี้ใช้ตามอัตราที่เขากำหนดนะครับ มีวิธีการโดยดังนี้มีอยู่5ข้อนะครับ1ถ้าเป็น BT ผงควรผสมน้ำประมาณสัก1ลิตรก่อน แล้วก็คนให้เข้ากันละลายก่อนนะครับ แล้วก็ผสมในน้ำที่จะฉีดพ่นทั้งหมดก็คือแบบผงเนี่ย ก็เขาเรียกว่าอะไรผสมก่อนให้มันได้ก่อนแล้วก็ คนให้ละลายแล้วก็นำไปผสมลงน้ำที่เราจะฉีดพ่น ก็คือสมมติว่าจะลงในถัง20ลิตรเนี่ย ก็แยกน้ำสัก1ลิตรก่อนแล้วก็เอาเชื้อ BT ตามคำแนะนำเนี่ย20ลิตรใช้เท่านั้นก็เทลงในน้ำ1ลิตรก่อนคนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันเนี่ยแล้วค่อยเทใส่ถัง20ลิตรนะครับอันนี้ข้อ1ข้อที่2หลังจากผสม BT แล้วเนี่ย ให้พักไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงถามว่าพักไว้ทำไม เพื่อให้เชื้อ BT เนี่ยมันแตกตัวสร้างผลึกโปรตีนนะครับสร้างสารพิษในถังฉีดพ่นก่อน นะครับพวกนี้ก็จะดีกว่าไม่พัก ก็คือหลังจากข้อ1เนี่ยผสมเรียบร้อยแล้วพักไว้ 2-3 ชั่วโมง เพื่อให้มันแตกตัวดีก็คือให้มันขยายตัวดีนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นข้อ3เราก็ควรผสมสารจับใบทุกครั้งที่พ่นนะครับเพื่อให้ BT เนี่ยติดอยู่กับส่วนต่างๆของพืชได้นานขึ้นถ้าหนอนมากินเนี่ยใบพืชเนี่ยมันก็จะได้รับเชื้อ BT เข้าไปด้วยจะง่ายขึ้น ถ้าไม่มีการผสมสารจับใบเนี่ยมันจะลวกลงข้างล่าง และจะอยู่เหลืออยู่ด้านบนน้อยมากนะครับ ต่อมาข้อที่4ควรปรับหัวฉีดให้เกิดละอองให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วต้นมากที่สุด แล้วก็ควรฉีดเวลาเย็น ก็คือไม่ว่าจะเป็นสารเคมีหรือเป็นเชื้อชีวภัณฑ์พวก BT ก็ตามนะครับฉีดพ่นเนี่ยถ้าหัวฟอง หัวฉีดมันเป็นละอองมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะทั่วต้นมากขึ้นมันจะละเอียดมากขึ้นนะครับถามว่าทำไมมันถึงฉีดเวลาเย็น อย่าลืมนะครับเชื้อพวกนี้เป็นแบคทีเรียมันมีชีวิต ถ้าฉีดกลางแดดโดนแดดมันก็ตายได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ควรพ่น BT 3-5 วันนะครับติดต่อกัน 2-3 ครั้งในช่วงที่เกิดหนอนระบาด คืออย่างนี้นะครับ การพ่น 2-3 ครั้งเนี่ยเขานับ ถ้าฉีดพ่นครั้งแรกปั๊บนับไปอีก 3 วันถึง 5 วัน ฉีดพ่นครั้งที่ 2 ถ้าจะฉีดพ่นครั้งที่ 3 ก็นับไปอีกจากครั้งที่2เนี่ย3-5 วันก็ฉีดพ่นครั้งที่ 3 ในช่วงหนอนเกิดระบาดแต่ถามว่าช่วงที่ป้องกันได้ไหมนะครับถ้ามันไม่มีหนอนเนี่ยก็คือ BT มันต้องอาศัยการกินของหนอน ถ้าไม่มีหนอนเราฉีดไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีผลนักนะครับหรือเราสังเกตว่ามันอาจจะมีการระบาดในช่วงนี้ฉีดพ่นก่อนก็ได้เผื่อว่าหนอนเนี่ยมันจะมีแอบแฝงอยู่นั้น แต่ว่ามันจะเปลืองต้นทุนนะครับแต่ถ้าเราหมั่นตรวจเนี่ยเราจะเห็นแน่นอนว่ามีหนอนเราค่อยฉีดก็ได้นะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นลักษณะของเชื้อ BT นะครับ ถ้ามันได้รับเข้าไปเนี่ยถ้าหนอนรับเข้าไปหนอนจะหยุดกินอาหารหลังจากได้รับเนี่ยแล้วจะหยุดคืบ คือไม่เคลื่อนมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ภาพด้านขวาเนี่ยเป็นลักษณะที่หนอนตายจากเชื้อ BT มันจะเหม็นๆหน่อยถ้ามันตายจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันจะเหม็นๆเหมือนพืชที่เป็นโรคจากแบคทีเรียเนี่ยมันจะเหม็นๆนะครับมันจะดูง่ายพวกนี้อันนี้เป็นการใช้เชื้อ BT นะครับข้อต่อมานะครับเทคนิคการใช้งานเชื้อ BT มีเทคนิคอะไรบ้างที่วินิสกรจะต้องรู้นะครับเทคนิคการใช้เชื้อ BT เนี่ยให้ได้ผลดีมีดังนี้นะครับมีทั้งหมด 6 ข้อ ข้อที่ 1 ควรใช้เชื้อ BT ขณะที่หนอนยังเล็กอยู่นะครับย้ำนะครับ เชื้อ BT จะมีประสิทธิภาพได้ดีขณะที่หนอนยังเล็กอยู่ตัวแก่ก็ได้เหมือนกันแต่ ตัวแก่จะไม่ตายดีเท่าตัวที่มันเล็กๆอยู่นะครับ ข้อที่ 2 ควรพ่น BT ในตอนเย็นเพื่อเลี่ยงแสงแดดนะครับและการฉีดพ่นในขณะที่มีความชื้นในแปลงสูงจะยิ่งได้ผลดียิ่งขึ้น ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า เชื้อ BT เนี่ยเป็นแบคทีเรียเป็นสิ่งมีชีวิตมันไม่ค่อยชอบแสงเหมือนคนเลยครับถ้าแดดร้อนคนเข้าร่มตัวมันเองถ้ามีขามันก็จะเดินเข้าร่มนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดพ่นควรฉีดในช่วงเย็นเว้นในช่วงที่แดดจัดแนะนำก็คือช่วงเย็นนะครับ ขณะฉีดพ่นเนี่ยถ้าแปลงเคย เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นแปลงพริกแปลงผักเนี่ยรดน้ำก่อนก็ดีให้มันมีความชื้นหรือหลังฝนตกเนี่ยก็จะดีไปอย่างนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ควรคำนึง ข้อที่ 3 ควรฉีดพ่น BT ติดต่อกัน 2-3 ครั้ง และควรผสมสารจับใบทุกครั้งนะครับก็คือแต่ละครั้งเนี่ยห่างกันประมาณ2 ถึง 3 ถึง 5 วัน แต่การฉีดเนี่ยให้ฉีด 2-3 ครั้งก็พูดไปแล้วนะครับ ฉีดครั้งที่ 1 นับไปอีก 3-5 วัน ไปฉีดครั้งที่ 2 นับไปอีก 3-5 วัน ฉีดครั้งที่3นะครับแต่นิยมแนะนำก็ประมาณฉีด 2-3 ครั้งอย่าลืมผสมสารจับใบด้วยนะครับ ถ้าผสมเนี่ยคือเชื้อมันจะอยู่บนใบได้นานถ้าไม่ผสมมันจะลงล่างกันหมดนะครับ ข้อที่ 4 ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ยังใหม่หรือไม่หมดอายุการใช้งาน หรือยึดเกณฑ์นะครับ ข้อนั้นคือถ้าเป็น BT ผง ถ้าเป็นเชื้อผง จะมีอายุประมาณ 2-3 ปีนับจากวันผลิตจำให้ดีนะครับ ถ้า BT ผงจะมีอายุประมาณ 2-3 ปีนับจากวันผลิตซึ่งดูจากข้าง2ข้างขวดก็ได้นะครับ ถ้าเป็น BT น้ำจะมีอายุ 1-2 ปีนับจากวันผลิตนะครับย้ำอีกที BT ผงหรือเชื้อผงมีอายุ 2-3 ปีนับจากวันผลิตแต่ถ้าเป็น BT แบบน้ำมีอายุ 1-2 ปีนับจากวันผลิตนะครับ ต่อมาข้อที่ 5 ไม่ควรผสมเชื้อ BT กับสารเคมีป้องกันจัดโรคพืช นะครับหรือกำจัด พวกนี้เพราะ สารออกฤทธิ์พวกนี้เนี่ยมีส่วนทำลายแบคทีเรียรวมทั้ง BT ด้วยเช่น พวกสารปฏิชีวนะ นะครับพวกลงท้ายด้วยลินลินทั้งหลายเนี่ยนะครับ พวกอะม็อกซิซิลินอะไรพวกนี้ไอ้ที่เขาอะไรนะ ที่ฉีดพ่นโรค greening ที่มันเกิดจากแบคทีเรียเนี่ยพวกนี้ก็มีผลเหมือนกันต่อ BT ของเรานะครับหรือสารประกอบทองแดงพวก copper chloride พวกนี้ตัวอย่างเช่น copper oxychloride นะครับพวกนี้เนี่ยก็มีผลต่อเชื้อ BT อย่าผสมกันเด็ดขาดนะครับ พวก copper ทั้งหลายเนี่ยนะครับ copper พวกนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับกับเชื้อ BT เพราะพวกนี้มีผลต่อกำจัดแบคทีเรียและ BT เองก็เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับใช้ด้วยกันไม่ได้กับพวก copper นะครับคือสารประกอบทองแดงนั่นเอง ข้อที่ 6 ควรเก็บภาชนะบรรจุ BT ไว้ให้พ้นจากแสงแดดและความร้อน คือมันไม่ชอบแสงแดดแน่นอนนะถ้าเก็บแสงแดดเนี่ยเสื่อมไว ถ้าแดดแรงเท่าไหร่ก็เสื่อมเร็วเท่านั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคการใช้เชื้อ BT เนี่ยมีทั้งหมด 6 ข้อ นะครับแต่ขอย้ำนะครับ BT ผงนะครับแบบแห้งเนี่ยมีอายุ 2-3 ปีนับจากวันผลิตถ้าแบบน้ำ 1-2 ปีนับจากวันผลิตควรพ่นช่วงเย็นนะครับมาดูชนิดหนอนที่ควบคุมได้ของเชื้อ BT มีหนอนตัวไหนบ้างชนิดหนอนศัตรูพืชที่ใช้ BT ควบคุมได้ ถ้าเป็นผักก็จะมีหนอนใยผักหนอนคืบกระหล่ำหนอนกระทู้ผักหนอนเจาะสมอฝ้ายหนอนผีเสื้อขาวและหนอนกินใบผักนะครับก็จะมีหนอนหลายตัวเนาะนะครับถ้าเป็นพืชไร่ตัวอย่างหนอนเจาะลำต้นข้าวโพดหนอนบุ้งหนอนคืบกระหล่ำหนอนคืบละหูนะครับ ถ้าเป็นไม้ผลก็คือหนอนประกบใบส้มหนอนกินใบชมพู่หนอนร่านหนอนแก้วส้ม หนอนไหมป่าและหนอนแปะใบองุ่นจริงๆไม่ว่าจะเป็นหนอนพืชผักพืชไร่ไม้ผลเนี่ยใช้ได้ทุกหนอนแหละนะครับ มันมีเยอะแยะมากมายก็เอาตัวอย่างเท่านี้แต่ย้ำนะครับจะใช้ได้ผลดีตัวหนอนต้องอยู่ในระยะหนอนตัวอ่อนเท่านั้น แก่ก็ได้ผลตายบ้างไม่ตายบ้างแต่ส่วนใหญ่ตายน้อยนะครับสู้พวกหนอนไม่ได้เพราะฉะนั้นเชื้อ BT ใช้ในช่วงที่หนอนมันยังตัวเล็กอยู่นะครับเรามาดูข้อดีและข้อควรระวังของเชื้อ BT มีอะไรบ้างนะครับข้อดีและข้อควรระวังของเชื้อ BT เนี่ยข้อดีก็คือ1มีทั้งหมด4ข้อนะครับข้อดี 1 เฉพาะเจาะจงต่อแมลงเป้าหมายเฉพาะกลุ่ม ไม่มีผลกระทบต่อแมลงชนิดอื่นที่ต้องการกำจัดเช่นตัวห้ามตัวเบียน ย้ำนะครับ BT มีผลกระทบต่อหนอน นะครับถ้าเป็นตัวห้ามตัวเบียนเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ 2. ปลอดภัยต่อพืชสัตว์และมนุษย์การใช้เชื้อ BT ปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วย นะครับอันนี้แน่นอน มันมีผลต่อหนอนแต่ไม่มีถ้าเข้าร่างกายมนุษย์หรือสัตว์ก็ไม่มีผลมันมีผลต่อหนอนเท่านั้นนะครับ 3. ไม่มีพิษตกค้างเมื่อพ่น BT นะครับสามารถพ่นเช้าเย็นเก็บก็ได้เช่นเดียวกันนะครับข้อที่ 4 ประสิทธิภาพเนี่ยสูงเมื่อเทียบกับจุลินทรีย์ชนิดอื่น แล้วก็สามารถทดแทนสารเคมีได้ด้วยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ Lazada Shopee อะไรมากมายแหละนะครับมีขาย ซึ่งเคมีใหญ่ๆก็ถ้าไม่ใช่ประจำเนี่ยเขาก็จะไม่เอามาขายเพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยได้ใช้กัน แต่ถ้าเป็นสายอินทรีย์พวกนี้ก็จะใช้กันหรือถ้าแนะนำให้ซื้อเนี่ย ถ้าไม่มีร้านตามเคมีเกษตรเนี่ยนะครับก็ไปซื้อออนไลน์ Shopee Lazada มีหลายยี่ห้อมากสามารถเลือกซื้อได้นะครับมีทั้งแบบผงและแบบน้ำก็มีนะครับ แต่ทีนี้ดูข้อดีไปแล้วมาดูข้อควรระวัง ไม่ควรใช้เชื้อ BT พ่นกับหนอนในแปลงหม่อนสำหรับเลี้ยงไหมพี่น้องเกษตรกรงงไหมครับตัวนี้ ไม่ควรใช้เชื้อ BT พ่นกำจัดหนอนในแปลงหม่อนสำหรับเลี้ยงไหม อย่าลืมนะครับแปลงหม่อนเนี่ยเขาเลี้ยงตัวไหมไหมเป็นอะไรครับ ไหมเป็นตัวหนอนไหม แล้ว BT ใช้ทำอะไรครับ BT ใช้กำจัดหนอนนั่นเอง ถ้าฉีดพ่นในแปลงหม่อน หนอนไหมไปกินเนี่ยหนอนไหมก็เลยแต่ชื่อแหละครับ ตายเช่นเดียวกันเพราะหนอนไหมเป็นหนอนชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ เรามาดูราคาตามท้องตลาดของเชื้อ BT นะครับว่า มีราคาเท่าไหร่กันบ้าง มาดูตัวนี้นะครับ BT แบบชนิดผง500 กรัมราคา171 บาทนะครับ อันนี้ถ้าโดยทั่วไปก็179 บาทในช่วงเพเดนะครับช่วงปีใหม่เนาะนะครับตัวที่2นะครับหัวเชื้อ BT ขนาด1ลิตรตัวนี้เนี่ย108 บาท นะครับ ตัวนี้มันเป็นน้ำเนาะสามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยราคา399เขาลดเหลือ108 บาทอันนี้ในช่วงที่โปรโมชั่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับตัวต่อมานะครับตัวนี้ก็เป็น BT เงินตัว fallback ของอะไรของ Pan United หรือเปล่าแต่นี่ก็คนก็ใช้เยอะเนาะนะครับ500 cc 300 บาท นะครับก็แสดงว่าแบบผงเนี่ยจะถูกกว่าแบบน้ำหน่อยเนาะนะครับ500 cc 500 กรัมเท่ากันเนี่ย ตอนนี้300แต่คนก็ใช้เยอะเนาะแต่ย้ำนะครับ BT พวกนี้ใช้ในดีใน ช่วงหนอนที่มีอายุน้อยๆนะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้เชื้อ BT เป็นเทคนิคก็ว่ากันง่ายๆนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยขั้นตอนต่างๆเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับรายละเอียดมีมากอยู่พอสมควร แต่วันนี้เนี่ยมาเสริมทริปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการใช้เชื้อ BT ก็หลักง่ายๆ BT เนี่ยถ้าจะใช้ได้ดีก็คือกำจัดหนอนในช่วงวัยอ่อนนะครับ ถ้าเป็นแบบผงเนี่ยจะหมดอายุประมาณ 2-3 ปี หลังจากวันที่ผลิตนะครับถ้าเป็นแบบน้ำประมาณ 1-2 ปีหลังจากวันที่ผลิตซึ่งจะสั้นกว่าแบบผงนิดนึง แต่ในท้องตลาดเนี่ยแบบน้ำรู้สึกว่า จะแพงกว่าแบบผงนะครับจะแพงกว่าผงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น BT เนี่ย สามารถขยายได้ที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยเราสามารถผสมและฉีดพ่นได้เลยตามขั้นตอนที่กล่าวมาหรือ จะขยายในพวกนม พวกนมต่างๆเนี่ยนมถั่วเหลืองนมอะไรพวกเนี้ยที่มีวิธีกันเยอะแยะใน YouTube เนี่ยลองไปค้นดูนะครับ วิธีขยายเนี่ยมีหลายวิธีนะครับนมอะไรก็ลองไปใช้ดู ถ้ามีนมอะไรใกล้ๆบ้านท่านก็เอาตัวนั้นแหละนะครับ แล้วก็เราจะไม่ได้เปลืองหัวเชื้อถ้าซื้อมาเนี่ยขยายในนมก่อน ให้มันขยายตัวก่อนแล้วก็ค่อยไปผสมน้ำเพิ่มฉีดพ่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นการ ลดต้นทุนถ้ามีเวลาจะทำ วิดีโอคลิปเรื่องเชื้อ BT ในการขยายมาให้ดูและวิธีการใช้นะครับย้ำนะครับถ้ามีเวลาเนาะเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปวิดีโอขั้นตอนปฏิบัติให้ดูนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องน้ำหมักน๊อคหญ้ามาให้พี่น้องฟังนะครับ พอดีผมไปหาค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็เลยไปเจอน้ำหมักน๊อคหญ้าสูตรนี้เนี่ยของอาจารย์พิสิทธิ์ศิลาอ่อนเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรของจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเขาทดลองกันมานานแล้วล่ะนะครับแล้วก็มีเกษตรกรหลายท่านนำไปใช้แล้วก็ได้ผลดี วันนี้ผมจะมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าน้ำหมักตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติและอุปกรณ์การทำเนี่ยมียังไงบ้าง วัตถุดิบอย่างแรกเลยนะครับผลไม้รสเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นสับปะรด มะเฟืองมะนาวมะกรูดชะมวงพวกนี้ รวมให้ได้ทั้งหมด40กิโลกรัม ตัวที่2กากน้ำตาลจำนวน5ลิตร ตัวที่3น้ำสะอาดนะครับถ้าเป็นน้ำประปาเนี่ยต้องตั้งตากแดดก่อนเพราะมันมีคลอรีนผสมอยู่ จำนวนทั้งหมด20ลิตร
ตัวต่อมาเป็น EM นะครับจำนวน 5 ช้อนโต๊ะ EM เนี่ยมีขายตลาดทั่วไปราคาตั้งแต่ 50-100 บาท แล้วแต่ความบริสุทธิ์ของ EM ที่อยู่ในขวดนั้นนะครับ ตัวที่ 5 ถังหมักขนาด 200 ลิตรจำนวน 1 ถัง 200 ลิตรเนี่ยมีขนาดตั้งแต่ราคา 600-900 บาท ทั้งนี้แล้วแต่ความหนาของถังด้วยนะครับ สรุปการทำน้ำหมักนอกหญ้าเนี่ยวัตถุดิบก็มีผลไม้รสเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นเปลือกสับปะรดมะเฟืองลิ้นจี่ป่าชะมวง อื่นๆทั้งหมดที่มีรสเปรี้ยวใช้ได้หมดจำนวน 40 กิโลกรัมกากน้ำตาลจำนวน 5 ลิตร น้ำสะอาดจำนวน 20 ลิตร EM 5 ช้อนโต๊ะถังหมัก 200 ลิตรนะครับ ถังหมักนี้ให้มีฝาปิดด้วยนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเป็นวัตถุดิบเนี่ยได้น้ำหมักทั้งหมด 40-45 ลิตร หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูวิธีทำกันบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับนำผลไม้รสเปรี้ยวทั้งหมดเนี่ยมาสับให้ละเอียดเลยนะครับ ย่อยละเอียดเท่าไหร่ได้ก็ยิ่งดีนะครับ พอหลังจากเราสับละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 40 กิโลกรัม เราก็นำไปเทใส่ถัง 200 ลิตรไว้นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่ 2 ผสมน้ำสะอาดและกากน้ำตาลเนี่ยคนเข้าด้วยกันในกระมังต่างหากแยกข้างนอกนะครับไม่ใช่ในถัง 200 ลิตร คนให้เข้ากันระหว่างกากน้ำตาลและก็น้ำแล้วก็ตั้งไว้ก่อน ขั้นตอนที่3นะครับหลังจากเราผสมกากน้ำตาลและน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยในกระมังที่เราตั้งทิ้งไว้เนี่ย เราก็เติม EM ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แสดงว่าในกระมังเนี่ยมี EM มีกากน้ำตาลและก็มีน้ำสะอาดที่เราคนรวมกันอยู่แล้ว ขั้นตอนที่4นะครับ เราจะนำ กากน้ำตาล EM และก็เราผสมในน้ำเปล่าในกระมังที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับ เทลงไปในถังหมักที่มีพวกผลไม้รสเปรี้ยวอยู่ในนั้นนะครับ หลังจากเราเทพวกกากน้ำตาล EM ที่ผสมกันแล้วเนี่ยนะครับเทลงไปถังหมักที่มีพวกผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยแล้วก็คนให้มันเข้ากันให้คนให้เข้ากันให้ดีเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาถังไว้นะครับเก็บไว้ในที่ร่ม ปิดฝาถังไว้ประมาณสัก 25-30 วัน หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดดูถ้ามีฝ้าขาวๆได้กลิ่นหอมของผลไม้เนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ปกติเนี่ย1 เดือนเนี่ยก็จะใช้ได้นะครับตามสูตรนี้ สรุปวิธีการทำน้ำหมักนอกหญ้านะครับ ข้อแรกก็คือใส่ผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยสับให้ละเอียดลงไปในถัง200 ลิตร ส่วนที่2เนี่ยเราจะเตรียมส่วนผสมระหว่างน้ำสะอาดกากน้ำตาลและก็ EM เนี่ย คนในกะละมังเหมือนขั้นตอนที่ผ่านมานะครับ ขั้นตอนที่3เราก็จะนำ EM กากน้ำตาลน้ำเปล่าที่เราคนในกะละมัง เทลงในถังหมักนะครับที่มีพวกผลไม้รสเปรี้ยวอยู่ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งคนให้เข้ากันดีๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาถังไว้ ประมาณ 25-30 วันเนี่ยนะครับ จะเกิดฝ้าขาวๆขึ้นแล้วก็จะกลิ่นของผลไม้หอมๆขึ้นมานะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วจะหมัก 30 วันหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เราไปดูวิธีการใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับน้ำหมักนอกหญ้าสูตรนี้ หลังจากเราหมักได้ประมาณ 30 วันขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำจำนวน 5 ลิตรนะครับจริงๆถังหมักเนี่ย มันมีน้ำอยู่ในนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เราผสมลงไปเนี่ยจะได้ น้ำหมักตัวนี้เนี่ยจำนวน 40-45 ลิตรนะครับแต่เรากรองออกมาเฉพาะ 5 ลิตรแค่นั้น แล้วก็ตัวที่ 2 ที่เราต้องเตรียมไว้นะครับอันนั้นก็คือน้ำหมัก รสเปรี้ยวจำนวน 5 ลิตรอันที่2เนี่ยน้ำเปล่า 180 ลิตร สิ่งต่อมาที่เราต้องเตรียมก็คือน้ำเกลือเข้มข้นจำนวน 5 ลิตรนะครับ5 ลิตรเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างก็คือเขานำเกลือแกงจำนวน 2 กิโลนะครับ บวกกับน้ำเปล่าเนี่ยจำนวน 3 ลิตร นำมาใส่หม้อแล้วก็เทเกลือลง 2 กิโลเทน้ำเปล่าลง 3 ลิตร รวมกันเป็น 5 ลิตรแล้วก็คนเข้ากันแล้วก็ตั้งบนไฟ ให้มันละลายแล้วก็คนให้เข้ากัน ตั้งบนไฟแล้วก็เคี่ยวให้น้ำพวกเกลือละลายนะครับ ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นเราจะได้น้ำเกลือจำนวน 5 ลิตร ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผสมทุกอย่างให้เข้ากันมีวิธีทำดังต่อไปนี้นะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเตรียมถังเปล่าถังหนึ่งถังหมักเนี่ยนะครับที่มีฝาปิดตามรูปเนี่ย จำนวน200 ลิตร 1 ถัง นำน้ำเปล่า180 ลิตรนี่เทลงก่อนนะครับ มันจะเหลืออยู่ประมาณสัก20 ลิตรนะครับตรงกว่าจะถึง บริเวณฝาถังเนี่ย หลังจากนั้นก็เติมน้ำเกลือลงไป5 ลิตรนะครับ ต่อมาก็คือเทน้ำหมักนอกหญ้าลงไปอีก5 ลิตร ก็จะได้น้ำเนี่ยที่คนเข้ากันแล้วเนี่ยนะครับประมาณ190 ลิตรเกือบเต็มถัง200 ลิตรเลยนะครับ ทีนี้เราจะเอาไปใช้เราจะทำยังไงกันบ้าง การนำไปใช้นะครับหลังจากที่ฉีดพ่นน้ำหมักนอกหญ้า1ชั่วโมงแล้วเนี่ย หากมีฝนตกให้ทำการฉีดพ่นใหม่อีก1รอบนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการฉีดพ่นน้ำหมักนอกหญ้าเนี่ยตั้งแต่8โมงถึง16นาฬิกาก็คือช่วงที่มันมีแดดนั่นเองนะครับ ถ้าช่วง4โมงหรือแดดจัดๆเนี่ยยิ่งดีนะครับ พวกหญ้าจะตายดีมาก ส่วนผสมจำนวน190 ลิตรที่อยู่ในถัง200 ลิตรของเราเนี่ยนะครับที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย สามารถใช้ในพื้นที่หญ้ารกจำนวน200 ตารางวาแต่หากมีปริมาณหญ้าไม่มาก สามารถใช้ได้ 1-3 ไร่นะครับ สรุปการฉีดพ่นก็คือหลังจากที่เรา ผสมน้ำหมักรสเปรี้ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้น้ำหมักจำนวน190 ลิตรเนี่ย ถามว่าอัตราใช้เท่าไหร่ไม่ต้องผสมอีกนะครับ190 ลิตรเนี่ยนำไปฉีดได้เลย ถ้ามีหญ้ามากได้จำนวน200 ตารางวาแต่ถ้ามีหญ้าไม่มาก ใช้ได้ประมาณ 1-3 ไร่นะครับ ถ้าเป็นหญ้าประเภทที่มีหัวนะครับการฉีดน้ำหมักนอกหญ้าครั้งแรกเนี่ยหญ้ามันจะไม่ตายเช่นพวกหญ้าชนากาศอะไรพวกนี้ ที่มันมีหัวมีไหลอยู่ใต้ดินนะครับ ควรตัดหญ้าก่อนที่จะฉีดนะครับหรือไม่ก็ให้หญ้าพวกนี้เนี่ยรอการแตกใบใหม่แล้วก็ฉีด มันจะตายดีกว่าที่เราฉีดตอนที่มันแก่ตัวแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ผลนะครับครั้งแรกครั้งที่2เราก็ฉีดซ้ำลงไปอีก โดยเวลาฉีดเนี่ย ต้องให้ถูกแสงแดดอย่างน้อยประมาณสัก3ชั่วโมงนะครับผมแนะนำก็คือ ตั้งแต่3โมงถึงเที่ยงนะครับ ช่วงนี้มันจะแดดจัดมากถ้าหน้าแล้งเนี่ยจะยิ่งดีแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเมฆเยอะนะครับ อย่างน้อยๆก็คือช่วงเย็นเนี่ยห้ามฉีดเพราะว่า ถ้าไม่มีแสงแดดเนี่ยการฉีดลงไปเนี่ย มันก็จะไม่มีผลเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ความร้อนในแสงแดดเนี่ยแผดเผาให้หญ้ามันตายด้วย ข้อควรระวังในการใช้น้ำหมักนอกหญ้านะครับ ควรใช้หัวฉีดประเภทหัวผ่าเพราะเวลาฉีดน้ำหมักลงไปในดินเนี่ย มันจะไม่พุ่งถูกต้นอื่นเช่นพวกเราปลูกมะละกอปลูกพริกพวกนี้นะครับ ถ้าเราใช้หัวแบบอื่นถ้ามันถูกต้นอื่นเนี่ยมันก็จะตายได้เหมือนกันเพราะว่าน้ำหมักสูตรนี้เนี่ย ประเภทใบพืชสีเขียวเนี่ยมันฆ่าหมดทุกอย่างเลยนะครับเพราะนั้นการฉีดเนี่ยการใช้หัวฉีดแบบหัวผ่าเนี่ยจะปลอดภัยต่อพืชประธานหรือพืชที่เราปลูกไว้จำหน่ายปลูกไว้กินได้นั่นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นกระบวนการทั้งหมดนะครับของน้ำหมักนอกหญ้า ของอาจารย์พิสิทธิ์ศิลาออนซึ่งผมมานำเสนอพี่น้องได้รับทราบในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ขอให้นำไปปฏิบัติสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ ไม่อยากใช้พวกสารเคมีนะครับนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมมานำเสนอให้ดู
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ